มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิด แนวคิดนะครับในการเทรด Forex ให้ success ผมก็ไปฟังมา มันมีประมาณ ห้า แนวคิด หก แนวคิด และผมดึงแนวคิดอันนึงมาใช้ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่เคยใช้แนวคิดนี้ ผมก็เลยอยากเอาดักลองเอามาใช้ดู แนวคิดที่ว่านั้นก็คือ แนวคิดที่ว่าด้วยเรื่องของความมั่นใจ คนเทรด Forex ต้องมีความมั่นใจใช่ไหมครับ แล้วพอเรามีความมั่นใจแล้ว เรารู้ว่าคู่นี้แม่งสวย คู่นี้แม่งดีมากๆ จุดมันสวยมาก วิเคราะห์ทุกอย่างแล้วมันลงตัว ในแนวคิดนั้นอ่ะ มันบอกว่าถ้าคุณมั่นใจในคู่เงินคู่นั้นแล้วที่คุณจะเทรดเนี่ย ให้คุณจัดหนักจัดเต็มกับมันเลย ให้คุณ overtrade หนักๆ ให้คุณใส่แบบไม่ยั้ง ให้คุณแบบ แบบโถมกระหน่ำกับคู่นี้ไปเลย โป้ง แล้วคุณก็จะรวยข้ามวัน ผมก็ อืม ผมไม่เคยใช้แนวคิดนี้ ผมมีแต่ว่า คือเรามั่นใจแหละ แต่เราก็ในในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ทุ่มสุดตัว แล้วผมก็ดันไปฟังแนวคิดนี้มานะครับ ผมไปฟังแนวคิดนี้มา ผมก็เลยลองดูครับ ผมก็ไปเจอคู่คู่หนึ่งสวยมาก ผม overtrade จัดเต็มเลย ป้าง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 นะครับ ใส่หนักอะ่ะ พูดเลยว่าใส่หนักมาก แล้วทีนี้แทนที่มันจะไปทางที่เราเลือก แทนที่มันจะไปทางที่เราเลือกนะฮะ มันก็สวนเฉยเลย แล้วเราใส่หนักด้วย ใส่แบบโอ้โห overtrade หนักมาก แม่งสวนทางเฉยเลย ใส่ sell ไว้แม่งบิน บินเสร็จชิปหายแล้ว ลบหนักเลย โอ้โห ลบหนักมากนะครับ ยกตัวอย่างแล้วกัน พอร์ตมี สามแสน ติดลบไปแล้วแสนแปดนะครับ ภายในระยะเวลาแค่ ห้าหก นาทีเท่านั้นเอง คือเพิ่งใส่อ่ะ เพิ่งใส่ปุ๊บแม่งบินเฉยเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ็บหนักเลย จากสามแสนลบไปแสนแปด แบบสภาพตอนนั้นคือ เอาไงดีวะ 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 ผมก็เลยคัดทิ้งครับ ผมก็คัดทิ้งไปนะ คัดทิ้งไปแสนแปดครับ แล้วมันก็เหลืออยู่แสนสองนะ พอมันเหลืออยู่แสนสอง ผมเปลี่ยนใจครับ ผมเลิกล้มแนวคิดนั้น ผมโยนทิ้งไปเลย ไอแนวคิดที่ว่ามั่นใจแล้วใส่หนักใส่เต็มเนี่ย ผมลบทิ้งไปเลย บอกไอ้ห่าไม่น่าไปฟังเลย แล้วเก็บเข้ามาในหัวเฉย เก็บเข้ามาในหัวคือแบบจะจำฝังใจอ่ะ แล้วผมก็เริ่มกลับมาใช้แนวคิดเดิมคือ มั่นใจแหละ แต่ก็ยังมีการซอยไม้ มั่นใจแต่ก็ยังมีการ เอ็ม เอ็ม และมีการคำนวณไว้แล้ว เพื่อปล่อยให้กราฟเออถ้าลากเราก็ลากขึ้นไปแล้วก่อนทุบลงมานะนู่นนี่นั่น นี่แหละครับ ที่ผมจะบอกทุกคนว่ามั่นใจได้ครับ แต่อย่าไปแบบโอ้โหใส่หนักใส่เต็มเลย ถ้าพอร์ตนั้นไม่ได้แลกแตกของจริงนะ ซึ่งพอร์ตนั้นผมไม่ได้แลกแตกสามแสนนี่ผมไม่ได้แลกแตกใครจะบ้าเอาพอร์ตสามแสนไปแลกแตกวะถูกต้องไหมใครแม่งจะบ้าสามแสนไปกูไม่เป็นไรกูพร้อมแตกภายในสิบนาทีพ่อมึง นะไม่มีใครทำแบบนั้นหรอก ผมก็ไม่ได้คิดจะแลกแตก แต่ผมแค่เอาแนวคิดนั้นมาใช้ว่าเอ้ยถ้ามั่นใจแล้วใส่หนักใส่ไปเลย นะครับสุดท้ายแล้วอย่าไปใช้นะครับ บอกไว้ก่อนอย่าไปใช้ นะ ไม่ดีหรอก เอ็ม เอ็ม เหมือนเดิมแล้วก็ตั้งไม้ซอยไม้เหมือนเดิมดีกว่าครับพี่ๆเนาะไป overtrade จัดหนักจัดเต็มมั่นใจจัดไอ้เอ้ยแม่งลากกูก่อนซะงั้นนะฮะ นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอมาเมื่อสัปดาห์ก่อน นะเป็นอุปสรรคมากเลย นะครับ